ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โต ปลาทู Woodworking Shop หรืออาจารย์โตโซลาร์เซลล์ใน รู้ทุกเรื่องกับอาจารย์โตครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินตลาดเช้า ที่จังหวัดจันทบุรีเจอคนสวย ครับ เจอคนสวยแต่เช้าเลย ครับ ใครก็ไม่รู้น้องเขาน่ารักจังเขาคงจะไปงานอะไรสักงานเห็นแต่งตัวอยู่สามสี่คน มันมีร้านเสริมสวยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเช้าที่สดชื่นตื่นมาก็เจออะไรดีๆ ครับ เอ่อ โรงแรมที่ผมพักเนี่ยเป็นโรงแรม น่าจะเป็นโรงแรมเก่าอะนะครับ ไปถามเปิดห้อง คือผมมาทำงานกับลูกชาย เราก็เน้นนโยบาย ประหยัดงบนะครับก็หาโรงแรมที่มันไม่แพง นะก็ไปถาม มีห้อง เตียงคู่ไหม ก็อยากได้ห้องเตียงคู่ แล้วที่โรงแรมเขาถามว่า จะเอาแอร์หรือพัดลม อืมผมก็นั่งผมก็ยืนคิดอยู่พักนึงว่า เอ๊ะสมัยนี้ยังมีห้องพัดลมอยู่เนาะโรงแรม นะครับ ก็ห้องแอร์ ก็เอาห้องแอร์คืนละสี่ร้อยสี่สิบบาทเตียงคู่ ก็ถูกที่สุดเท่าที่ หาได้ที่อยู่ในเขตตัวเมืองนะ นะครับคือโรงแรมนี้อยู่ใกล้ ตลาด นะครับเป็น ตลาดเทศบาล นะครับเขาชาวบ้านเขาเรียกว่าตลาดน้ำพุ นะครับก็มีสัญลักษณ์เป็นน้ำพุอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับ ตอนกลางวันผมเห็นเปิดอยู่นะน้ำพุ แต่เช้านี้คงยังไม่เปิด นะครับ ตัว ตลาดจริงๆเนี่ย ในในตัวตลาดเนี่ยกลับไม่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ หรือผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้ นะครับแต่ไปคึกคักอยู่ด้านนอกหน่อยนะอันนี้คือตัวตลาดที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับ เขาเขียนชื่อไว้ว่าตลาดเทศบาลเมือง จันทบุรี วงเล็บ เอ่อไม่รู้อ่านว่าอะไรวะเอคละพาณิชย์หรือเอคอนพาณิชย์พศสองพันห้าร้อยสอง ก็ <laughs> ตลาดนี้สร้างปีเดียวกับที่ผมเกิดเลยเพราะฉะนั้นตลาดนี้จะมีอายุหกสิบ หกสิบกว่าปีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเดิน ตลาดด้านนอกกันนะครับซึ่งคึกคักมาก อ่า เมื่อวานก่อนผม ผมนำเสนอภาพนิ่งไป นะครับ วันนี้เราจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ชม นะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมจะ ให้ชม บรรยากาศ ของตลาดเช้านะครับเดี๋ยวผมจะ พลิกกล้องไปอีกด้านหนึ่ง ครับก็ ลืมบอกไปว่าผมเช้านี้ผมใช้ กล้อง Action นะครับเป็น ดี เจ ไอ Action สาม นะครับ ใช้ไมค์ของ Boya Link นะครับให้ชมแม่ค้าคนสวย นะครับ อ่าอันนี้ของทะเล นะครับ คือพ่อค้าแม่ขายที่นี่เขา อัธยาศัยค่อนข้างดี นะครับอันนี้ปลาทะเล นะครับ มุมนี้ บรรยากาศทะเลทะเลเนาะ นะครับมีกุ้งมีปู นะครับ อันนี้เป็นกุ้งอะไรครับเนี่ย
กุลากุ้งทะเล
กุ้ง กุ้งทะเล
กุ้งธรรมชาติ
กุ้งกุลาเหรอครับอ๋อ
ของธรรมชาติ
โหตัวใหญ่จัง
เออหาเอง
โอ้กุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มาก นะครับ
หาเองธรรมชาติ
โอ้ ถ้าผมอยู่บ้านผมซื้อแล้วเนี่ย เอาเอาไปทำผัดไทยถ้าจะดี อันนี้ปูปูตัวเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อาหารทะเลซะส่วนใหญ่แต่ปูนี่ไม่น่าใช่ละ อันนี้เป็นปูอะไรครับเนี่ย
ปูสแหมครับ
ปูทะเลเหรอ
ปูสแหมครับ
ไม่เป็นปูทะเลฮะ
เอาไว้ตำส้มตำ
ไม่ไม่เป็นเป็นปูทะเล
ทะเลครับ
อ๋อเป็นปูทะเลปูเขาเรียกปูแสม ที่เขาเอาไปทำส้มตำ นะครับ อันนี้เป็นมุมผัก เนี่ยตลาดส่วนนี้คึกคักมากไม่รู้เป็นตลาดเดียวกับตลาดน้ำพุนั่นหรือเปล่า คือเวลาผมไปทำงานที่ไหนเนี่ย สิ่งที่ผมชอบอันดับหนึ่งก็คือการเดินตลาดเช้านี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะมา ซื้ออะไรมากมาย แต่มาชมบรรยากาศวิถีชีวิตของผู้คนท้องถิ่น นะครับอันนี้อันนี้ว่าด้วยเรื่องหมูหมู วันนั้นเห็นแม่ค้าบ่นว่า หมู หมูขึ้นราคาอีกแล้วอันนี้ หมูนี่โลโอ้ร้อย นะครับดูราคาก็รู้นะครับ วันนั้นมาผมเดินไม่ลึกขนาดนี้นะครับเอากล้อง ภาพนิ่งมาถ่าย นะวันนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ นะ คือจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ติดทะเลนะครับพื้นที่ติดทะเลเพราะฉะนั้นอาหารทะเล ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ นะครับ นอนหงายท้องนอนหงายท้องนี่ปลาฉลามแน่นอนเลย ปลาตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้ปลากระพง ว้าว โอ้ตลาดที่นี่ไม่ธรรมดา ผมว่าน่าจะเป็นคนละตลาดกับตลาดน้ำพุแล้วแหละ เอ้แม่ค้าไอ้ตลาดนี้กับตลาดน้ำพุนี่คนละตลาดกันใช่ไหม
คนละตลาดละค่ะ
อันนี้เรียกตลาดอะไรฮะ
ตลาดมะม่วงอะค่ะ
ตลาดอะไรนะ
เป็นมะม่วง
อ๋อชุดมะม่วง อ๋อผมนึกว่าตลาดเดียวกันเพราะตรงนู้นเงียบเชียว
ซอยหมอรวย ซอยมอรวยแต่
<laughs> ครับอันนี้เป็นตัวตลาด สังเกตได้ว่าตัวตลาดจริงๆเนี่ย ตัวในตลาดจริงๆเนี่ยกับจะไม่คึกคักเท่าไหร่หรอกคนจะไม่คึกคัก ออกันด้านนอกของ ของตลาด ก็ แม่ค้ายิ้มหวานเชียว แต่ผมจะชอบแบบเนี้ย นะครับ เดินชมตลาดดู รอยยิ้ม ของแม่ค้า ในยุคเศรษฐกิจดีๆนะครับ แต่ถ้ายุคเศรษฐกิจไม่ดีก็ดูรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของพ่อค้าแม่ค้า โอ้ อาหารทะเลเยอะมาก นะครับ นี่เป็นโซนอาหารทะเลล้วนๆนะครับ ข้างในนู้นก็ยังมีอีก นะ ปกติแล้วในการเดินถ่ายแบบ vlog อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะมี มีกล้องให้ถ่ายอยู่ อยู่สามตัวนะครับ ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือกรณีที่ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรไปเลยนะครับ ผมก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ติดบน gimbal Osmo Mobile หกนะครับ ก็เป็นการกันสั่น นะครับ แล้วก็ อีกกล้องหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้ก็คือใช้ใช้วันนี้นะครับ ก็คือกล้อง action กล้อง action ในข้อดีของเขาคือเรื่องกันสั่นนี่เขาเทพมาก นะครับ ถ่ายนี่นิ่งตลอดคลิป นะครับ แล้วก็ อีกกล้องหนึ่งก็เป็นกล้อง mirrorless กล้อง mirrorless ของผมนี่มีข้อจำกัดค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าผมไม่มี gimbal ไปเล็ง gimbal ไว้ นะครับของ ดี เจ ไอ อะไร R อาร์ เอส สาม mini ก็หมื่นนิดๆ <laughs> ยังไม่มีปัญญาซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้กล้อง mirrorless เนี่ยผมก็จะวางไว้บน บน ไม้เซลฟี่ของ Ulanzi นะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอันนึงก็คือ เลนส์บางตัวก็ไม่มีกันสั่น ตัวกล้องไม่มีกันสั่นในตัวนะครับ แต่มีเลนส์บางตัวที่มีกันสั่น พวกเลนส์ Sony โอ เอส ทั้งหลาย นะครับ ก็จะมีกันสั่นด้วย มันก็ยังช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ภาพก็จะวูบวาบวูบวาบ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปแก้ในแอป เวลาเราตัดต่อ นะครับ แอปที่ผมใช้ตัดต่อก็คือ แอป CapCut นะครับ มันก็จะมี อ่า มี ฟังก์ชันกันสั่น นะครับ ก็ช่วยได้พอสมควร นะครับ ทีนี้ไอ้กันสั่นกันสั่น ในแอปในกล้องจริงๆมันก็มีนะครับ แต่ก็ช่วยได้ใน ประมาณหนึ่ง นะครับ อ่า ก็ตลาดก็จะมีประมาณนี้ นะครับ มันมีร้านโจ๊กตรงเนี้ย ผมเมื่อวานผมมาซื้อคิวเยอะจ้ะ นะครับ วันนี้ก็ยังคิวเยอะอยู่ เมื่อวานมาซื้อให้ลูกชาย ลูกชายไม่สบาย ท้องเสีย เนี่ยร้านโจ๊กร้านนี้เป็นโจ๊กข้าวกล้องนะครับ ซึ่ง เป็นที่ถูกใจผมเป็นยิ่งนัก นะ นั่งกินที่นี่สักถ้วยนึงเป็นไง คือถ้าเอาไปกินโรงแรมปัญหาเรื่องช้อนเรื่องอะไร เออ ว่าแล้วก็นั่งกินเลยดีกว่า นะครับ เอ่อ สั่งทานนี่ต้องคิวไหม อ่า วันนี้วันนี้ได้คิว ที่ยี่สิบห้า เมื่อวานได้คิวเจ็ดสิบสาม นะครับ ข้างๆนี่เป็นร้านกาแฟ นะครับ ฝั่งนี้เป็นอเมซอน อ่านะครับเดี๋ยวผมหยุด คลิปไว้ก่อนเดี๋ยวโจ๊กมาผมจะถ่ายให้ดู รู้สึกคิวเรียกถึงเบอร์สิบเจ็ดละ ผมเบอร์ยี่สิบห้าก็คงอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะครับร้านนี้ก็ทำไว ที่ผมชอบก็คือ ของเขาเป็น เป็นข้าวกล้องนะครับเพราะปกติผมอยู่บ้านผมกินข้าวกล้อง ผมกินข้าวกล้องมาหลายสิบปีนะครับกินแบบข้าวกล้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันเลยส่งผลให้ สายตาผมค่อนข้างดีถ้าเทียบกับคนวัยเดียวกันนะครับ ผมอายุหกสิบเกือบหกสิบห้าละ นะ เชื่อไหมทุกวัน <laughs> ผมผมเล่นโทรศัพท์มือถือผมทำงานผมอ่านหนังสืออะไรเนี่ย นะครับผมไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใส่แว่นเลย นะ ไม่ต้องใส่แว่น แล้วผมเคยไปแข่งขันยิงปืนก่อน ก่อนที่ผมจะเกษียณไม่ถึงสองเดือนนะครับ ผมเข้าแข่งขันยิงปืนในระบบ ไอ พี ที นะ Instinct Pistol Tactical นะครับ ผมได้เหรียญเงิน <laughs> อันนี้ไม่ได้คุยโม้นะครับ แต่เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่ากินข้าวกล้องเนี่ยหนึ่งไม่ไม่ ชะลอความแก่ได้นะครับเพราะว่าในข้าวกล้องเนี่ยมีวิตามิน อี สูงนะครับแล้วก็มีโปรตีนด้วยในในตัวข้าวกล้องนะครับเพราะฉะนั้น มันจะช่วยชะลอ วัยไม่ให้ แก่ก่อนวัย อันควร <laughs> นะครับแล้วก็ ที่แน่ๆก็คือกินข้าวกล้องท้องไม่ผูก นะครับ คือผมไม่ใช่เป็นคนจันทบุรีนะครับผมเป็น ผู้พลัดหลงมานะครับ ก็ได้ดูบรรยากาศ คนมารอซื้อโจ๊กร้านนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะทุกวันอะว่าผมมาเดินสามสี่สามวันละ ผมเห็นคนเยอะเองทุกวันนะครับร้านนี้เขาขายดี แล้วแต่ผมเองผมไม่เคยกินนะแต่เมื่อวานซื้อให้ลูกชายกิน เดี๋ยววันนี้ลองชิมดู ครับพอดีน้องเขานั่งรอโจ๊กด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าชื่อ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
ชื่อเล่น เปรี้ยวโอ้ชื่อเปรี้ยวเชียว นะครับ มาทานร้านนี้บ่อยไหม
อืม ไม่ค่ะ บางทีก็นาน ๆ มาทีค่ะ แต่ว่าขายของในตลาดเนี่ย ค่ะ
อ๋อเป็นแม่ค้าที่นี่อยู่แล้วนะครับคือผมมาสามวันแล้วเมื่อวานซื้อให้ลูกชายกินแต่ผมยังไม่ได้กินวันนี้เลยต้องมานั่งลองกินดูนะครับเห็นผู้คนเยอะดีนะครับ เป็นไงฮะเศรษฐกิจยุคนี้ตอนนี้ช่วงนี้
ก็เงียบ ๆ หน่อยค่ะ
เงียบๆเลยดีขึ้นไหมดีขึ้นจากจากก่อนเลือกตั้งไหม
ไม่เท่าไรอะ
ครับก็
ก็ยังเงียบ
ก็เงียบๆอยู่
ค่ะ
แล้วรู้เรื่องเงินหมื่นรัฐบาลไหมฮะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เงินเงินดิจิเงินดิจิตอลที่จะแจกคนละหมื่นอ่ะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
อยากอยากได้อยากได้ไหม
ก็อยากได้นะคะ
ก็ก็พอพูดถึงเรื่องเงินหมื่นใครก็อยากได้ ตัวตัวผู้สัมภาษณ์เองโคตรอยากได้เลยว่าที่บ้านมีสี่คนสี่หมื่นนะ นะครับทุกคนก็รอความหวังรอเศรษฐกิจที่มันจะดีขึ้นเนาะ นะครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ ก็น้องเขาให้เกียรติ เอ่อให้สัมภาษณ์ เอาเป็น เป็นการสัมภาษณ์แบบ แบบง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอใกล้จะได้คิวแล้วมั้ง ครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศในการใช้กล้องนะครับ วันนี้เลือกใช้กล้อง action ของ ดี เจ ไอ Osmo Action สาม ตอนนี้กล้อง ดี เจ ไอ มันออก Action สี่แล้ว นะ ยี่สิบห้า อ่าทานนี่ใส่ไข่นะครับ ถึงคิวแล้วนะครับ ก็ซื้อกินที่นี่นะครับเพราะว่ามารอบนี้ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์ในการแคมปิ้งมาเลย นะครับมีแต่เต็นท์ติดหลังคารถอะนะที่นอนที่เนินอะไรไม่ได้มานะครับเพราะว่าหน้างานของผมเนี่ยเขาจัดมันเป็นโฮสเทลอ่ะเขาจัดที่พักให้ นะครับก็เลยไม่ได้ติดอุปกรณ์ในการ นอนเต็นท์มาเลย นะพอเราไม่ได้เอาอุปกรณ์นอนเต็นท์มาอุปกรณ์แคมปิ้งเราก็ไม่ได้เอามาถ้วยชามช้อน <laughs> มีแต่ช้อนในรถไม่มีถ้วยไม่มีชาม นะครับเวลาซื้ออะไรกินจะลำบากนิดนึง ได้ได้มาละเดี๋ยวผมจะให้ ดูว่าดูหน้าตาโจ๊กนะครับ อันนี้เป็นโจ๊กข้าวกล้อง นะ เป็นข้าวกล้องที่ผมเวลาผมออกไปนอกบ้านเนี่ยผมสรรหากินนะไม่ค่อยได้กิน นะครับก็เป็นโจ๊กหมู ใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวหาไข่ออกเจอไข่ละนะครับไข่เขาจะ ต่อยไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ตักโจ๊ก ทับไข่ไปทำให้ไข่มันสุก พอสมควร นะครับปกติแล้วเวลาผมกินโจ๊กเนี่ยผมจะไม่ค่อยเติมอะไรหรอก นอกจากพริกไทย เขาบอกว่าที่จันทบุรีเนี่ย ของดีเมืองจันทร์หนึ่งในนั้นก็คือพริกไทยนะครับ เส้นจันทร์พริกไทยแล้วก็ อัญมณี นะ ตลาดพลอยนี่ พอสักสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเนี่ยไปแล้วสิบเอ็ดโมงไปแล้วเนี่ยคึกคักมากครับผมไปดูเมื่อวานคนเดินกันยุบยับยุบยับนะ ผมไม่กล้าไปเดินเขาแล้วผมไม่มีตังค์ซื้อ นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตบริโภคแป๊บหนึ่ง ครับก็อิ่มแล้วสำหรับมื้อเช้านะครับ ราคาโจ๊กธรรมดาใส่ไข่ นกแก้วข้างหลังอ่าแก้วมาคอ ราคาโจ๊กนี่สามสิบเจ็ดบาทธรรมดาใส่ไข่ก็คงเป็นค่าไข่เจ็ดบาทแหละนะครับ ค่าโจ๊กถ้าไม่ใส่ไข่ก็น่าจะสามสิบ เห็นตะกี้เขาถามว่าพิเศษเท่าไหร่ นะพ่อค้าบอกว่าพิเศษสี่สิบ ถ้าใส่ไข่ก็คงสี่สิบเจ็ดบาท นะครับนี่กำลังเดินกลับโรงแรมแล้วนะครับ ผมไม่ได้ติดแบตสำรองมานะครับก่อนที่ออกจากโรงแรมมาผมเช็ค แบตแล้วมันเหลืออยู่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น่าจะพอ นะครับก็ได้ข้อมูลผมเข้าใจว่าตลาดตรงนั้นเป็นตลาดเดียวกับตลาดน้ำพุ นะมันไม่ใช่ละ กับเมื่อครู่นี้ผมถ่ายในโหมดแมนนวลนะครับแล้วพอ เจอแสงจ้าไป ภาพมาเลย โอเวอร์ นะครับก็เลยปรับโหมดมาโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ โหมดนี้จริงๆผมชอบเวลาถ่ายแล้ว ท้องฟ้าจะสวย นะครับ ผมสังเกตเมืองจันทบุรีนะ นะครับถนนเขาจะทำ ขอบฟุตบาทสูงมาก นะครับถึงขนาดต้องมีแท่งแท่งแท่งปูนนะ นะให้ มีแท่งปูนให้เหยียบขึ้นไปอีกชั้นนึง นะครับ เกือบทั้งเมืองเลยนะครับทำฟุตบาทสูงมากหรือถ้าเป็นรถเก๋ง มาจอดที่ฟุตบาทที่เปิดประตูไม่ได้แน่นอน นะครับ พอดีรถผมเนี่ยเป็นปิกอัพยกสูงอ่ะเป็น อ่าเป็น Ford Ranger เนาะมันก็ไม่มีปัญหาเลย นะครับแต่ผมดูแล้วถ้าเป็นมอเตอร์เอ้ยเป็นรถเก๋งเนี่ยเรียบร้อย นะแล้วเป็นฟุตบาทเป็นอย่างนี้ทั้งเมืองอ่ะ นะครับ ในส่วนตัวเมืองชั้นในอ่ะนะนะครับ เมื่อวานผมผมเดินผ่านไม่ใช่เมื่อวานผมเดินผ่านมาสองสามวันนะ มีอยู่ร้านหนึ่งผมแถวๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิด นะครับเขาขาย อุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์เล่นไฮโลนะครับมีลูกเต๋ามีถ้วยมี จานฝัดมีอะไรหมดนะครับ เออเข้าท่าดิ เออเลยอุปกรณ์ทำมาหากินเนาะ ขายอย่างนี้อย่างเดียวเลย นะ ทั้งร้านมีแต่ลูกไฮโลนะครับ ว่าจะแวะเข้าไปถามว่ามี มีลูกไฮโลแบบมีรีโมทไหม นะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้อง ดี เจ ไอ Action สาม นะครับ วางไว้บนไม้ ไม้เซลฟี่ Ulanzi เอ็ม ที สิบหก นะครับ ไม้เซลฟี่ที่ที่น้ำหนักเบา นะครับเข้าเซตเนี่ยเบา เดินถือถ่ายอย่างนี้ได้เป็นชั่วโมง แต่ถ้าเป็นกล้อง mirrorless Sony เนี่ยผมต้อง หยุดคลิปทุกสองนาที มันหนักนะครับ ไอตัวไม้ก็หนักตัวกล้องก็หนักตัวเลนส์ก็โอเค รวมๆกันแล้วหนัก นะครับตอนนี้ผมเดินมาถึง โรงแรมละ นะครับ และอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับรู้ทุกเรื่องกับอาจารย์โต